เฮ้ยมันเห็นกูได้ไงวะเป็นไปได้ยังไง hack map หรืออย่างไรไอ้แม่ง hack map GM ช่วยด้วย ไอ้เหี้ย yorn มึงโปปะเนี่ยไอ้สัตว์
หายตัว
เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่นะไม่ใช่นะ
หายตัว
เฮ้ย เอ้าแค่แบนอย่างโหดแบนตัวเดียวด้วยทีมกูอย่างเอาเกมแรกถ้าผมแพ้ ผมจะทำอะไรดี ถ้าผมแพ้ผมจะเตะเมียโชว์ตรงนี้แหละครับ ผมจะเรียกเมียที่นั่งเล่นไพ่อยู่เนี่ยผมมาเตะเลย อยากดูผมเตะเมียไหมผมหมั่นไส้มานานแล้ว <laughs> ตั้งแต่ผมรู้จักนาคอส patch ใหม่มาผมก็ไม่เคยเกรงกลัวอะไรอีกเลย <laughs> เฮ้ยกูป่าไอ้มาเสงไอ้กูป่าก่อน อุ้ยขวดแม่มึงเอ้ยมีตัวดีกว่านี้ป่ะเพื่อน มะเร็งลงปอดอะทำไมมหาเทพลำสังหารไม่ขึ้นไปเล่นไอ้ฟอเรนอะไฮบริดแซดคืออะไร ติ่งกระโปกของไอ้ไฮบริดเอ็กหรอไปดูมันล้ำแบบกะโหลกกะโหลกมาใช่ไหมแล้วก็มาเล่นตรงนี้ โอ้โหใช่ป่ะ ไฮบริดแซด แล้วมหาเทพลำสังหารกูเล่นตัวสติมเลย เล่นอะไร บ้าหรือเปล่า เล่นสลิมโคตรเสียเชิงเลยชื่ออย่างเท่เล่นสลิมโอ้โห สลิมนี่เป็น carry ที่กระโปกมากเลยนะครับแต่ว่ามันเก่งอยู่นะแต่หมายถึงว่าแบบมันไม่มีเชิงอะไรเลยอะสำหรับคนเล่นแบบว่ามันไม่ดูไม่ taste ดีอะครับดูไม่หล่อเท่อะ ชื่อแบบอุตส่าห์คัดมาคิดว่าจะเล่นตัวหล่อเท่เล่นตัวแบบเล่นตัวอะไร ฮะเล่นตัวไม่ดุดันเลย โอเคครับเกมแรกถ้าผมแพ้ผมจะเตะเมียให้ดูครับผมจะเตะก้านคอเมียให้ดูผมพูดจริงทำจริง คำไหนคำนั้นถ้าผมแพ้ผมจะเรียกเมียมาเตะตรงนี้เลยนะโอเคไหมครับ ถ้าผมแพ้เกมแรกผมเบื่อการแพ้เกมแรกมาเกินทนแล้วเพนคือฮีโร่กระจอกฮีโร่กระโปก rank con ที่ไหนเขาไม่เล่นเพนกันหรอกครับผมถ้าเจอได้เท่ากับดาวฟรีแล้วถ้าผมแพ้เกมนี้ผมจะเตะเมียโชว์ครับผมขอบคุณครับ ตั้งแต่ผมรู้จักกับนาคอสผมก็ไม่รู้จักคำว่าแพ้อีกเลยดูนะครับว่านาคอส step rank ใหม่เป็นยังไงคอยดูนะครับ rune ที่ใส่มานะเหรอ rune ผมอยากรู้ไหมล่ะว่า rune ผมใส่ rune อะไรมา rune ที่ผมใส่มานี่ก็คือ rune เลดแอสซิเนตดาโกโค อย่างละ10 เม็ดนะครับอย่าลืมนะครับ10 เม็ด ดูแดงให้ด้วยนะเด็ก กล้ามากเลยนะคลิกซี่ฮีระเบิด นี่ไงโดนไปดิเสีย flick แล้วนะคลิกซี่เสีย flick เล่นดีๆเกมแรกกูไม่อยากเตะเมียกูโชว์นะ อย่าแพ้นะ ป่าที่ดีควรแท็กกลางให้ทันนะครับแต่ไม่ควรเก็บเลือดเขา โอเคโดนยกไปเขาเสียนะเขาเสียหมดเลยโอเคเอานกเล็กไปด้วยโดนไปยังโดนไปแล้ว ดูแลตัวเองให้ดีนะครับข้างบนอย่าเพิ่งรีบตายนะครับผมมูราดโรมใช่ไหมโอเคสวยครับถ้าเป็นมูราดโรมแบบนี้ เขาเป็นเพนป่าเพนป่ามีจุดอ่อนเยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปเล่นบนนะบนระวังนะเดินสวนไประวังนะหนูแรงคอนกันแล้วใจเย็นเดี๋ยวเราจะออกเป็นนี่เลยละกันนะครับผมกันเวทก่อนเพราะว่าเขาเป็นเพนด้วยนะครับผมสวัสดีทุกคนด้วยเข้ามาแล้วฝากคนละไลค์ด้วยนะครับ แอลซ้ายระวังอย่าเดินตัดไปครับอย่าเดินตัดไปผมจะออกนี่มาก่อนครับแล้วผมจะข้ามกลับมานี่ครับเป็น step การออกนะครับดูไว้นะครับว่าทำเพื่ออะไรทำแอ๊กแอ๊กไปงั้นแหละครับผมโดนเพนแล้วหญิงลีเดินไปอย่างนั้น สวยครับถือว่าหญิงลียังมีไหวพริบปฏิภาณด้วย
ของเราถูกโจมตี
ค่อยๆเล่นนะครับผมไม่เคยด่าใครในเกมแรกอยู่แล้วผมไม่อยากจะด่าพวกคุณนะเฮ้ยเพนบินเพนบินเพนบินเพนปิดเพนครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเล่นได้นะเล่นได้นะแต่ต้องมีคนเปิด damage นะเล่นได้นะมันมีมันเหวอมันเหวอมูหลานโง่ ดุดันไม่เกรงใจใครฮ่าฮ่าฮ่าไอ้สัตว์เจอกูไม่ได้ last shot อยู่ไหน last shot เป็นไงกูไม่คอสคิวก็บุญไล่สัตว์ แค่มาไม่ทันเพื่อนนะเว้ยหนาคอสแผ่นนี้โคตรโกงทุกคนผมอยากจะบอกจริง เล่นโหดได้วันนี้น้องน้ำขิงด้วยครับ ทุกคนเล่นเลยผมจะแบกพวกคุณขึ้น Supreme เอง ผมจะไม่แพ้แม้แต่เกมเดียวให้ด้วยที่ผมหยิบนาครอสในวันนี้ โคตรสุดอะได้ไงอะโคตรเอาอะโคตรโหดโคตรอันตรายเลี้ยงบนได้เลยนะไม่ต้องดูแลผมผมดูแลตัวเองได้ไปบนเลยเพื่อน mage พยายามเติมบนเยอะๆนะ โอเคเพื่อนได้ Dark Slayer ด้วยเราไม่ต้องไปเติมแล้วเพราะเพื่อนได้แน่นอนแล้วโอเคครับผมเก่งกันมากเลย โอ้โหแพ้เกมนี้ผมเตะเมียให้ดูเลยครับผมไม่ต้องกลัวนะพูดจริงทำจริงโหนจริง อะไรครับผมอะไรครับผมอะไรครับผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยครับผม แรงเหลือทนทนไม่ไหวก็ต้องตายไปทุย
An enemy has been defeated.
มูราดอ่อนนะเว้ยผมบอกให้เลยแค่นี้แหละมูราดอ่อนมากมูราดทิ้งล่างได้กระโหลกมากถ้าผมแพ้ผมไม่ต้องเล่นเกมอื่นแล้วพูดจริงมูราดทิ้งล่างอย่างเงี้ยเราไม่ควรแพ้ผมให้กำลังใจทุกคนนะทุกคนขึ้นมา rank con แล้วถ้าทุกคนไม่ได้ปั๊ม rank ถ้าทุกคนแพ้เกมนี้นะมึงลบเกมทิ้งได้เลยมูราดโคตรกาก กูจะพูดแบบอาถรรพ์เลยผมพูดว่าฝั่งตรงข้ามกากเมื่อไหร่ผมจะแพ้เสมอ พยายามเรียก flicker จากยอนยอนเสีย flick เปิดไมค์บอกผมด้วยใครเสีย flick เปิดไมค์บอกกันมันต้องคอกัน
Ally has been defeated.
แรงเหลือทนไอ้เหี้ยโคตรแรงเลยใจเย็นนะ
Enemy double kill.
เจ็บนะหมายถึงกูเนี่ยเจ็บนะ ตายหมดเลยครับ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
พูดไม่ทันขาดคำตายยกตี้โอ้โหไม่เป็นไปได้ยังไงอาถรรพ์การดูถูกฝั่งตรงข้ามมักกลับมาทำร้ายเราเสมอเสมอเสมอ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เฮ้ยแต่เราเคลียร์คลิปหมดนะ ช่วยด้วยมา กันเวทไวนะครับกันเวทไวนะโรมกันเวทไวนะขึ้นกันเวทเลยสวยฮะสลิมเก็บไปแล้ว ถ้าตายผมก็แค่ไม่ตายผมจะไม่ตายด้วยนะครับผมจะเล่นแบบหล่อเท่หล่อเท่ที่สตรีมเมอร์แบบเขาเล่นกันนะครับแบบ ไม่ยอมตายปล่อยลูกเพจดูโง่อย่างเดียวดายนะ หลบนี่ท่าเดินน่ารักนะเธอ รอหัวใจมันนะผมจะเปิดรอหัวใจมันดิหญิงลีหญิงลีสียมพลไปรอหัวใจมันสิเนี่ย หญิงลี ไม่เป็นไรถอยออกมาระวังเพนด้วยไหวหรือเปล่าพร้อมหน่อยแรงคอนเลยอีก สู้ๆนะน้องหญิงหนูเป็นผู้หญิงหรือเปล่าพี่ได้ไม่ด่าพูดสิ ค่อยๆเล่นเราได้บนแล้วสลับเลนเลยสอรอสอรอสอรอแปลว่าสลับเลนเคลียร์บนก่อนนะอีก wave หนึ่งสลิม เคลียร์บนก่อน แล้วขึ้นไปสลับเลนเลยครับ ผมจะเก็บไอ้นี่เอง ค่อยๆเล่นใจเย็นไม่แพ้แพ้เกมนี้ก็ต้องไปเลียตูดหมาเถอะดูผม นาคอสแบบหล่อเท่ เป็นไงเป็นไงเป็นไงอะ
You have been defeated.
<laughs> ติดเล่นไงครับผมติดเล่นเองเอาใหม่ครับ กูจนไปแล้ววะ ฮะ เดี๋ยวตั้งใจก่อนแป๊บหนึ่งนะว่ากูเริ่มโยนยังไงไม่รู้แล้ววะหลังจากได้3ตัวกูก็ไม่ได้ใครอีกเลยนะ แป๊บหนึ่งนะ เล่นดีๆที่ทีมมาเติมผมไม่ทันดีผมแบกอยู่นะเว้ยไหวปะเนี่ยอย่าทำให้ผมดูโง่ในเกมแรกดี ว่ากูไปโบเคนสเปียร์เลยดีไหมเนี่ย
An enemy has been defeated.
ค่อยๆเล่นใจเย็น ไหวหรือเปล่าข้างบนน่ะ
An ally has been defeated.
เดี๋ยวผมไป โจมตีด้วยมาเอาเลย มึงได้กูไปรอบนึงแล้วมึงอย่าทำเป็นแอคในสัตว์
ป้อมเลน Dark
เฮ้ยถอยถอย
An ally has been defeated.
โหโคตรแรงเลยเวนเอ้ย
Your tower has been destroyed. An ally has been defeated.
ป้อม เลนมังกรของเราถูกโจมตี
เชี่ยอะไรไอ้สัตว์ เฮ้ย
An ally has been defeated.
เฮ้ย เอ้ยกูจะไม่ยอมแพ้เกมแรกหรอกไอ้เหี้ย สู้ๆเราจะพึ่งใครไม่ได้นอกจากพึ่งตัวเอง ใครเสียฟิกแล้วเปิดไมค์คอดิ สวยสวยสวยค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นผมแบกได้ผมแบกได้เชื่อใจผม กูกำลังพูดว่านาคอสตัวโกงเลยไอ้เหี้ย ช่วยกันรับช่วยกันรับ มูลาดอะ เฮ้ยสวยสวยมูลาดสวย
Enemy has been defeated.
โอเคอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
โจมตี เวเรส
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น เวเลสเนียนแล้วเคลียร์ล่างไปเคลียร์ล่างไปค่อยๆเล่นใจเย็นอย่าแพ้อย่าแพ้กูเสียหน้า การดูหมิ่นศัตรูนี่มันเป็นอะไรที่เลวร้ายจริงๆเลยวะ ดูถูกศัตรูเท่ากับแพ้เสมอเลยเหรอวะ เน็ตเป็นไรวะเนี่ยเอา dark ไม่ได้เอ้ย yorn ต้องตายต้องตายเออสวยตีป้อมตีป้อมป้อมสำคัญกว่าแล้วเข้ากลางเข้ากลางเข้ากลางแบบดุดันเข้ากลางแบบดุดันเข้ากลางแบบซิกแซกไปแล้วนะซิกแซกซิกแซกซิกแซกไปแล้ว เอลซ้ายเอลซ้ายระวังมันมีแค่เวเลสหมายถึงว่ามันมีแค่เวเลสที่ตึง
ถูกส่งออกไปแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูไหวกูไหวรอแป๊บนึงมันที่มันคิวแต่กูก็รอกูแป๊บนึงกู shutdown แล้วเดี๋ยวกูไปเก็บนะเว้ยไปแบบดุดันซิกแซก รอห่วงแล้วใช่ไหมอีหนูนี่นะ
Onslaught.
ไปละเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา รอ ulti ก่อน ulti สิไอสัตว์ ulti สิ
An ally has been defeated.
โอเค เฮ้ยมันเห็นกูได้ไงวะเป็นไปได้ยังไง hack map หรืออย่างไรไอ้แม่ มึง hack map หรอ โอ้ยเจ็บเจ็บจังเลยเจ็บจังเดี๋ยวเจอกันไอ้หนู แม่ง hack map GM ช่วยด้วยมันเห็นผมได้ไงครับ ผมไม่อยากจะเชื่อ โอ้โหสังคมมันก็แย่ดิวะถ้า hack map อย่างนี้ไอ้หน้าหนังหมี ดันกลางไว้ดันกลางไว้ระวังแอลซ้ายนะเดี๋ยวกูไปล้วงไอ้นี่เดี๋ยวกูไปล้วงเพน
ศัตรูกำลังโจมตี Abyssal Dragon
เพนก็แค่ฮีโร่กระจอกอย่าไปตื่นตระหนกตกใจครับ ถ้าแพ้เพนนะไม่ต้องเล่นหรอกครับเกม ROV อ่ะ ตัวกระโปกครับผม เพนอย่างถ้าคุณกลัวเพนแสดงว่าคุณคือ diamond เหม็นชึม อย่าสุดนะเว้ยอย่าสุดนะรอล่างมุราดอะไรอย่างงี้ก็ดีเล่นไอ้นี่ ยอนอย่าให้ยอนเกิดเล่นไปเรื่อยสลิมก็ต้องหาตังค์นะครับตอนนี้ไอ้ฟอร์เรนเนี่ยไม่ไหวแล้วนะโอ้ยเสียดาย100โอ้พระเจ้าช่วยกล้วยทอด
ถูกโจมตี
ค่อยๆเล่นนะครับผมใส่ rune มาเป็นเลดแอสซัสซินเน็ตดากอนคอนะ ยอนแรงแล้วนะครับค่อยๆเล่นนะครับขอบคุณน้องเรากิจที่กดสนับสนุนขอบคุณน้องเอวาที่แชร์ด้วยนะครับ ผมจะเน้นยอนเป็นหลักนะครับ เห็นละมันเห็นผมละ
เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่นะไม่ใช่นะ
หายตัว เฮ้ย มึงดิโหยสัตว์มึงบ้าหรือเปล่า Yorn wind walk Yorn wind walk ไอ้เหี้ยแล้วกูฟันไอ้มึงเห็นอย่างที่กูเห็นไหม
Ally has
โปมันเนี่ยไอ้
ของเราถูกโจมตี
เฮ้ย Yorn แม่งหายตัวได้เธอ ไอ้เหี้ย มึงเห็นอย่างที่กูเห็นปะเนี่ยหรือว่ามันไม่ขึ้นจอ มึงเห็นไหมมึงเห็นไหม hack map ไม่พอมึงหายตัวกูอีกไอ้สัตว์มึงบ้าหรือเปล่า <laughs> <laughs> ไอ้เหี้ย เฮ้ยกูงง เฮ้ยเพื่อนกูเจอโปรแล้วมึงเล่นดีๆดิกูไม่ติดเล่นแล้ว ไอ้สัตว์ยอนหายตัวต่อหน้ากูเลย ไอ้เหี้ยอยากขยี้ตาอีกทีเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ ไม่ต้องสุดไม่ต้องสุดไม่ต้องสุด ไอ้เหี้ยมันโปรใจเย็นใจเย็นเคลียร์กลางเคลียร์กลาง
เคลียร์คลิปเลนกลางที
เคลียร์คลิปเล่นกลางกูเล่นได้กูเล่นได้ ระวังแค่เงาเพนเปิดไม้ดิเพื่อนเปิดไม้เถอะเปิดไม้บอกกูว่าใครเสียอะไร โหปาดเบามากเลยตอนนี้ อุ้ยโดน ครึ่งหลอดโอ้กูตายกูตายรับกูที
An enemy has been defeated.
เฮ้ยมันเจ็บเยอะสวยสวยเก่งมากยอนตายผมก็พอใจแล้วเกมนี้ยอนตายคือจบ เขาก็เล่น
บัฟฟ้าเรายังไม่ป้อมในของเราถูกโจมตี
ผมอาจจะตาฝาดก็ได้ทุกคนมันไม่ได้หายตัวจริงหรอกมันมีที่ไหนยอนหายตัวไม่มีอยู่จริงหรอกบ้าหรือเปล่ามันมีแค่คิวเลนเอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปเดี๋ยวกูไปเดี๋ยวเจอกันไอสัตว์ ไล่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  ไล่ไล่ไล่ เฮ้ยผมตายไม่ได้ผมออกก่อนนะแป๊บนึง อย่าตายนะสลิมมาอย่าตาย
Your team has destroyed a tower.
ไอ้เหี้ยยอนมึงโผล่ปะเนี่ยไอ้สัตว์แต่ไม่เป็นไรหรอกมันอาจจะเห็นอยู่แล้วว่าผมมาทางนี้นะ ผมเอาตายเกิดแป๊บนึง นาคอสแผ่นใหม่อย่างแรงอีเด็กกูบอกเลย
Defeated an enemy.
นะ อย่าทะลึ่งกับกูย้อนล่างสองอาจจะมีเพนด้วยนะ ผมเงินเต็มแล้วแป๊บนึง ผมไปไล่เก็บมูลาดให้ ล่างมีคลิปล่างมีคลิป ผมไปไล่เก็บมูลาดให้กับเพนอาจจะอยู่นี่ อ่ะไม่ได้เราดาร์กอยู่ มึงอันตีไปแล้วกูเห็นไอสัตว์ย้ายกูสวนนะไอเวน เพนอยู่บนครับเปิดไม้หน่อยดิทีมขอร้องล่ะใครเสียอะไรบอกกูด้วย เอายอนเน้นยอนยอนตายคือจบผมมาช่วย
ย้อนเสียฟิก
ยอนเสียฟลิกอะผมไป
ย้อนเสียฟิกแอด
เลย อยู่ไหนวะ
An ally has been defeated.
ขอบคุณนะครับคุณท็อฟฟี่10 ดาวขอบคุณครับผมไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะแป๊บนึงนะเฮ้ยเราชนะกูไม่ได้เตะเมียแล้วเฮ้ยตายหมดว่ะสวยมันต้องอย่างนี้ดิบอกแล้วนาครอสมันคือตัวโกงเก่งมากใครอยากเล่นเข้ามาเลยครับจบเกมแรกไปแล้วนะครับผมสุดยอดจริงๆผมบอกแล้วว่าฮีโร่ฝั่งมันกระโปก ปั๊บปั๊บ มันไม่มีฟิกแน่เลยจัดคาป้อมคาป้อมไป
ขอบคุณครับแอด
สุดยอดไหมผมเก่งไหมครับผมแบกวะ
เก่งมากครับผม
ใช่ไหมเคยเล่นกับคนเก่งแบบนี้มาก่อนไหมครับ
เก่งมากครับ
เคยไหม
ไม่เคยเลยครับไม่เคยเลยครับ
เป็นไง เคยเห็นนาคอสพลิ้วไหวดังสายน้ำแบบนี้ไหมไม่เคยใช่ไหม พวกคุณเนี่ยเล่นแบบเอาจริงๆนะ
เออผมว่ากิจเออ
จริงๆพวกคุณเนี่ยเล่นไม่ได้เรื่องนะผมโคตรแบกพวกคุณเลยพวกคุณรู้ตัวไหมเนี่ยแต่ไม่เป็นไรนะครับยินดีต้อนรับนะครับแม้ว่าคุณจะอ่อนแค่ไหนผมพร้อมที่จะแบกพวกคุณเสมอนะ สู้ๆต่อไปนะครับ นะขึ้นสุพีไม่ได้นะครับ สู้ๆนะครับ สู้ๆอย่าท้อนะครับเล่นอ่อนแค่ไหนก็ค้นเหมือนกันเข้าใจไหมครับสู้ๆนะ
ครับ
ผมเล่นเหนื่อยมากเลยเล่นพวกคุณเนี่ย <laughs> แต่ว่าไม่เป็นไรสนุกดีอะผมดูเก่งอะพวกคุณดูแบบ แต่พวกคุณช่วยกันแล้วมันเล่นมันต้องเล่นเป็นทีมผมก็เปรียบเหมือนลีเนลเมสซี่อะ แล้วพวกคุณเป็นลีเนลเมสซี่อะ ไง damage 100,000นาโคสมีที่ไหนฟอร์เรน damage 28,000นี่ขนาดผมเจอโปรยอน wind walk ยอน hack map นะครับ อะไร ยอนที่อะไรหายตัวมึงบ้าหรือเปล่าไปย้อนดูกันได้นะ กูกำลังจะล้วงหายตัวหนีต่อกูเฉยไอ้บ้ากูเพิ่งเคยเห็นนั่นแหละ
คิดจะเติมเกม ROV ผมขอแนะนำ add ไลน์ไปที่แอดวิสาอย่าลืม add นะครับ เติมง่ายสะดวกปลอดภัย มีโปรโมชั่นพิเศษมากมายสำหรับสายเติม คิดจะเติม ROV คิดถึงวิสา